ครับ แต่ปีนี้ มะม่วงออกดอกเยอะมากฮะ สำหรับต้นนี้ไม่เคยออกดอกมาก่อนนะฮะเพิ่งออกครั้งแรกครับ หลังจากที่เราปลูกมาอยู่ 7-8 ปีฮะ ปีนี้เป็นปีแรก สมการรอคอย ครับ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยตั้งใจเอาไอ้มะม่วงมันมาปลูก แต่ดูๆไปแล้วนะน่าจะเป็น มะม่วงแรดครับ ดูแล้วนะ สังเกตได้จาก ลูก เล็กๆเนี่ยฮะมันจะมีเดือยออกมา น้อยๆออก เห็นไหมฮะ มันจะเป็นคล้ายๆมะม่วงแรดฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นมะม่วงแรดมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นสั่งแม่ค้าไปว่าเป็น จะเอามะม่วงมัน3 ฤดู แต่ว่าปลูกมา7 ปีได้ฤดูเดียวและเป็นปีแรกด้วยครับ